โอบกอดด้วยหุบเขา และสายธารที่บริสุทธิ์ หยุดทุกสิ่งเอาไว้ที่นี่ Ladies and gentlemen, welcome to นาคูหา หลายคนรู้จักบ้านนาคูหาจากสิ่งเหล่านี้ แต่ครั้งนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกดูวิถีชีวิตของคนที่นี่ เริ่มจากคุณพี่ท่านนี้ เอ๊ะ กำลังทำอะไรอยู่น่ะ อ๋อ มันคือการช้อนเตา หรือที่เรียกว่าสาหร่ายน้ำจืด ที่นี่เขาทำบ่อเตากันมานานแล้ว และชาวบ้านก็จะนำไอ้เจ้าเตานี่แหละ ไปแปรรูปเป็นหลากหลายผลิตภัณฑ์ เช่นข้าวเกรียบเตาที่กรอบและกินเพลินมากๆ กะละแมเตาที่เหนียว นุ่ม และหวานกำลังพอดี อร่อยจนต้องซื้อไปฝากคนที่บ้าน ถั่วลิสงคั่วทราย หรือถั่วลายเสือที่คั่วจนหอม น่ารับประทานมากๆ พี่เขาบอกว่าถ้าใช้ทรายในการคั่วถั่วแล้ว จะช่วยเก็บความหอมให้อยู่ได้นานมากๆเลยนะ จะบอกให้ นอกจากถั่วแล้ว กาแฟเขาก็คั่ว ลองไปยืนดมใกล้ๆสิครับ หอมมาก จะรับสักแก้วไหมครับ มาดูผลิตภัณฑ์ที่ทำจากไม้ไผ่ของคุณลุงท่านนี้ที่ท่านทำได้อย่างสวยงามโคตรเท่เลยอะแวะชิม แวะอุดหนุน ลางสาดที่หวานหวานอร่อย และมีเยอะมาก ชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่ามาเด็ดชิมได้จากต้นเลย ไปดูน้องต้นห้อม ต้นเล็กน่ารัก ที่เป็นวัตถุดิบสำคัญของเสื้อหม้อห้อมในจังหวัดแพร่ ผู้คนที่นี่ขอบอกเลยว่าน่ารัก ต้อนรับอย่างดี และที่สำคัญที่นี่เขามีโฮมสเตย์ให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะเออ เผื่อมาแล้วจะติดใจ อยากอยู่ใช้ชีวิตแบบตัดตันยอน สักอาทิตย์ก็ไม่มีปัญหา เอาเป็นว่า อย่ามัวรีรอ รอรี รีบแพ็คกระเป๋า ไปเอาออกซิเจนเข้าปอด โอบกอดไปด้วยภูเขาและสายน้ำ คูคูดูวิถีชาวบ้านที่นาคูหา